อะไร มาทำอะไร ง่วงก็ไปนอน มายืนหาวอยู่ได้ เอ้ยมานั่งหาวอยู่ได้ ฮะ น่ะ เห็นไหม อะไร ยังไม่ถึงเวลา ไหนบอกก็รู้ ไหนบอกก็เป็นหมารู้เวลาไง นี่เพิ่ง3 โมงเอง มาทำอะไร ฮะ ทำไม เฮ้ย อย่า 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 ไม่เอา แม่เจ็บ ถอยไป ไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ขึ้น อย่ามานะ ถอยไปเลย ถอยไปเลย เออ ถอยไป ลงไป ถอยลงไป ยังอีก ถอยลงไป นะ มายกปาก เออ ทำไม จะเอาอะไร พอใจเว้ย ไม่พอใจเว้ย ตลกแล้วเนี่ยมันเพิ่ง3 โมงครึ่งเองจะไปยังไงข้างล่างร้อนจี ไม่ให้ไป หรือยังไง หรือยังไง หรือจะเอาขนมเหลืออะไรไหนลองดิจะต้องการอะไร อ่ะต้องการอะไรไปเอามา ต้องการอะไร อ่ะไปเอามาอยากได้อะไรไปเอามา ต้องการอะไรไปเอามา หัวฟาดหัวเหวี่ยงอีตูดหมึก เอามา นั่งดีๆ นั่งลง อ้าว เคี้ยว เยอะๆ ไปแค่นั้นแหละ เชิญ เดี๋ยวถึงเวลาจะเรียก หรือจะตื่นมาปลุกก็ได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ข้างนอกร้อนตับจะแตกทุกคน ทำไม ให้ลงไปนอนดีๆ ลงไปนอนชักอยู่ได้ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ ที่นอนขาดนะ เดี๋ยวจะโดนนะ เร็ว ไปรีบไปรีบขึ้นรีบลง ไปร้อน มา มา เอาอะไรลง มา เอาไป แม่พักสักแอร์สักครึ่งชั่วโมงก่อนไป ไปเลย นี่ดูทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้พาเพลิน ก่อนไปให้ป๊าหอมก่อนแล้วค่อยมาเอาขนม ไปให้ป๊าหอมก่อน เร็วๆ ให้ป๊าหอมก่อน ใกล้ๆหน่อย <laughs> เอาขนมมา เดี๋ยวอีกทีไปให้ป๊าหอมอีกทีหนึ่งก่อนหอมดีๆให้เขากอดดีๆหอมดีๆ หอมดีๆเดี๋ยวดีๆดีๆให้เขากอดหอม ดีๆ <laughs> อ้าวนั่งลง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ลิงวะเนี่ย อ่ะ หมดแล้วนะเคี้ยวเคี้ยวดีๆนะกลืนเข้าแล้วไปเข้าที่ได้แม่ดับไฟแล้วไปเชิญไปหาป๊าเลยไปนอนตรงไหนเข้าที่ตรงไหน เข้าที่ตรงไหน ที่ประจำอยู่ตรงไหน นอนดีๆนอนดีๆสิคะจะปิดไฟนอนแล้ว เร็ว เร็วค่ะนอนค่ะ เอานอนสินอนซบป๊าสิไม่ซบหรอซบป๊าสิ เอา เร็วไหนซบยังไง ก็แค่นั้นนะคิดนาน โอเคนะกู๊ดไนท์แล้วคืนนี้แค่นี้เนาะบ๊ายบายนะราตรีสวัสดิ์นะบ๊ายบายสลาเฮโย สลาเฮโย โอเค คัด <laughs> ตลกตลกตลกให้แล้วตลกตลกตลกคัดแล้วก็ไปนอนอย่า มานอนอย่าไม่ให้ ตลกแดก รู้มากไม่มีใครเกินแม่ไม่ให้แล้วไปนอนเดี๋ยวนี้ให้แล้วเมื่อกี้2 ชิ้นยังมายกปากยังมาทำยกปากไปเข้าที่นอนเร็ว ไปเข้าที่นอน ยังอีกที่อยู่ไหนที่อยู่ไหนเข้าที่เข้าที่ เข้าที่นอนเลย จะนอนตรงไหน โอเคนะอีแสบ นั่นแหละไปนอนเลยที่เธออ่ะ แหม แสบอาม่ามุดตรงนี้เลยนะนอนแล้วนะตรงนี้นอนจริงๆแล้วนะ ไม่ต้องลุกมาแล้วนะเข้าใจป่ะ ไปนอนนอนนอน